สวัสดีทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Doeasy นะคะ วันนี้นะคะสามก็จะมาสอนทำ rich menu นะ ตามคำขอจากคอมเมนต์เลยนะคะ ก็อันดับแรกนะคะ ทุกคนเราต้องมีแอป Line Add นะ Official Account Line Add แบบนี้นะคะ ทุกคนเป็นโล่แล้วก็มีตัว L นะคะ กดเข้าไปได้เลยนะคะ ทุกคนอันนี้มันก็จะเป็นหน้าร้านของแต่ละคนเนาะสามารถสมัครได้ฟรีนะคะ อันนี้ก็เป็นแบบฟรีนะสามไม่ได้เสียรายเดือนเลยนะคะ ทุกคนอันนี้ก็จะเป็นจำนวนเพื่อนของเรา มันก็จะมีหน้า broadcast หน้าแรกแบบนี้นะคะ เราก็กดไปที่ rich menu ตรงนี้นะคะ ทุกคนคลิกเข้าไปได้เลย ทีนี้มันก็จะมีแบบที่ตั้งเวลากับความใช้งานนะคะ อันนี้คืออันที่3ทำไว้แล้วนะ ก็คือจะเป็นแบบนี้นะคะ ทุกคน เดี๋ยวสามจะลองทำอันใหม่ให้ดูนะคะ ทุกคนก็กด เดี๋ยวตามไม่ทันกด rich menu นะคะ แล้วก็กดสร้างใหม่นะคะ ทุกคน ตรงนี้เขาจะมีเลือก template นะคะ เราสามารถเลือก template ได้เลยนะ มันจะมีแบบช่องเล็กช่องใหญ่นะคะ แบบนี้เลยนะ ช่องเล็กช่องใหญ่ ถ้าเกิดบางร้านเล็กๆอยู่อาจจะใช้ 3 อันก็ได้นะคะ อันนี้คือแล้วแต่จะใช้เป็น 2 ปุ่ม 3 ปุ่มได้หมดเลยนะคะ ทุกคนสามจะเลือกแบบใหญ่นะคะ แล้วก็จะเลือกแบบนี้เนาะ นี่นะคะ แบบนี้ก็กดเข้าไปได้เลย แล้วก็กดเลือกนะคะ ทีนี้เราเห็น template แบบนี้แล้วนะคะ มี A B C D นะคะ เราก็มาดูรูปตรงนี้นะคะ ทุกคน เขาก็จะมีรูปขนาดรูปภาพใหญ่กับรูปภาพเล็กนะคะ เราก็เอารูปภาพตรงนี้ไปตั้งนะ คือ 2,500 คูณกับ 1,686 นะคะ ถ้าเกิดเราต้องการละเอียดละเอียดนะ สามก็จะแคปหน้าจอนะคะ แล้วก็ไปตั้งค่าที่ ibis Print X นะคะ เป็น 2,500 คูณกับ 1,686 นะคะ ทีนี้เราก็ไปที่ ibis Print X นะคะ แล้วก็กด Gallery นะคะ ทุกคนกดเครื่องหมายบวกด้านบนนะคะ ตรงนี้เลย แล้วก็ใส่ขนาดไปนะคะ เมื่อกี้คือ 2,500 นะคะทุกคน 2,500 กับเท่าไหร่นะคะทุกคนเดี๋ยวลืมปึ๊บ 1686 นะคะ 2,500 กับ 1686 กดโอเคได้เลย เราก็จะได้หน้ากระดาษตรงนี้มาแล้วนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็กดตรงนี่นะคะ layer แล้วก็เลือกตรงกล้องตรงนี้นะ เอารูปภาพ template เมื่อกี้เข้ามา แล้วก็ขยายให้พอดีนะคะ เห็นไหมว่ามันจะพอดีเลย แบบนี้นะคะทุกคน กดถูกได้เลย กดยกเลิกนะคะ ไม่งั้นจะเป็นขาวดำเนาะ ทีนี้สามจะเพิ่ม layer ไว้ด้านบนนะคะ เวลาเราจะตกแต่งหรือวาดรูปเนี่ยเราก็สามารถทำไปได้เลย อย่างเช่นอันนี้นะคะสามก็จะเป็นรองพื้นก่อนว่าร้านเราสีอะไรนะคะ สมมติเราอยากได้แบบ minimal tone นะคะ เราก็ลงสีไปได้เลยแบบนี้ ถ้าเกิดเราอยากได้แบบกรอบนะคะ ทุกคนเราเอากรอบขึ้นมาก่อนนะ แล้วก็ลองแบบแบ่งเพิ่มสีให้เข้มขึ้นนะคะ แล้วก็กดไม้บรรทัดทีนี้เราก็แบ่งได้เลยแบบนี้ แล้วก็ขึ้นอยู่กับการดีไซน์ของแต่ละคนเลยนะสามก็จะแบ่งเป็น3ช่องแบบนี้นะคะ แต่จะไม่ใส่กรอบนะ ประมาณนี้เลย เราก็จะได้ปิดตาไปนะคะ เราก็จะได้ประมาณนี้ แบบนี้นะคะ เราก็สามารถใส่ข้อความคอนเทนต์ไปได้เลยเนาะ อย่างเช่นกดนำภาพเข้านะคะสามก็จะมีตัวการ์ตูนเยอะใช่ไหม ก็เดี๋ยวลองใส่ดูนะคะแป๊บนึง อันนี้ก็จะหาตัวการ์ตูนที่เราถูกใจนะคะ ก็จะเลือกเป็น ตูนก่อนนะคะแป๊บนึง ก็จะเป็นน้องหมีอันนี้ นี่นะคะ แล้วก็พิมพ์ข้อความไปได้เลยนะ อันนี้ทำให้ดูคร่าวๆนะคะทุกคนก็ อันนี้ขึ้นอยู่กับการดีไซน์เลยนะคะ แบบนี้นะคะทุกคนแล้วก็เขียนได้เลยว่า my shop นะ อันนี้เราก็อาจจะพิมพ์เป็นภาษาไทยนะคะ สั่งซื้อเองนะ แบบนี้นะคะ แล้วก็สามก็จะเลือกฟอนต์นู้นฟอนต์นี้นะคะ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับเราเลยเนาะว่าเราซื้อฟอนต์แบบไหนนะคะ ทีนี้นะคะ ส่วนช่องอื่นๆเนี่ยของเราเป็นอะไรเราก็สามารถพิมพ์ได้เลยนะคะ ช่องนี้จะเป็นงานของ3นะคะ ช่องนี้ก็จะเป็น YouTube นะคะทุกคน สามก็จะพิมพ์ YouTube แล้วก็ Doeasy นะคะ ตรงนี้ก็ค่อยๆพิมพ์นะคะ ค่อยๆแก้ไป แล้วก็ขยับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นช่อง IG ร้าน3นะคะ นี่นะคะ เราก็ใส่ชื่อ IG ไปได้เลย นี่นะคะ ก็ดูหน้าร้านอะไรประมาณนี้ ทีนี้ก็จะเป็นขั้นตอนการตกแต่งนะคะ ทุกคน แล้วก็ตกแต่งได้เลย แล้วก็มาวาดรูปได้นะคะ แบบนี้ นี่นะคะ เราก็เติมง่ายๆนะคะ ขึ้นอยู่กับสไตล์แล้วก็โทนสีร้านของแต่ละคนนะ ตรงนี้ก็คือฟรีสไตล์เลยนะ เราได้ตรงนี้แล้วเราก็อาจจะเป็นหน้าร้านก็อาจจะเป็น ตรงช็อปที่มี แบบนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาเล่นสี ประมาณนี้นะคะ แล้วก็สามก็จะเพิ่มสีให้มันแบบเข้มขึ้นเนาะ แล้วก็วาด ตกแต่งได้เลยนะ อันนี้ตามสไตล์เลยนะคะ หน้าร้าน แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นไฟล์สำเร็จงาน3เนาะ อันนี้เราก็ตกแต่งไปได้เลยนะคะ หรือจะนำของตกแต่งมาก็ได้เนาะ อันนี้คือเผื่อ เป็นไอเดียของหลายๆคนนะ เรียบร้อยนะคะ ทุกคน เราก็มาตกแต่งนิดนึงว่าจะคลิกอะไรยังไงนะคะ แบบนี้นะคะทุกคนพอเสร็จแล้วเราก็เซฟทุกอย่างนะคะ ก็กดตรงนี้เพิ่ม layer พิเศษนะตรงนี้เพิ่ม layer พิเศษแล้วก็กดเพิ่ม layer จากผ้าใบนะคะ แล้วก็เซฟเป็น PNG ได้เลย Mission Complete นะคะเราก็เสร็จแล้วนะคะทุกคนทีนี้ก็ไปที่การตั้งค่าที่ Line แอดได้เลยนะคะ ตรงนี้ก็กดอัปโหลดรูปพื้นหลังนะคะ กดเลือกรูปเนาะแล้วเราก็อัพรูปเข้าไปแบบนี้นะคะ เราก็ย่อให้มันเล็กลงแบบนี้นะคะ พอดีเลยกดเสร็จสิ้น ต่อมานะคะเขาก็จะให้เลือกโทน A โทน B นะคะ เราก็กดต่อไปได้เลย แบบหนึ่งนะคะ ให้เราเลือกประเภทเป็นลิงก์นะคะ ของสามจะเป็นลิงก์หมดเลยนะ ก็จะมีลิงก์ My Shop นะคะ ลิงก์ Drive นะคะลิงก์หลังจากนั้นนะคะ ก็กดต่อไปนะคะ ทุกคนแล้วก็ใส่ลิงก์ได้เลยนะค่ะก็จะเลือกเป็นประเภทลิงก์นะคะ แล้วก็จะเป็น Line แอดอะไรอย่างนี้กดนะคะพอใส่ทุกอย่างครบนะคะ กดต่อไปได้เลย ทีนี้ก็มาตั้งค่านะคะสามก็จะตั้งค่าเป็นเดือนตุลานะคะ ทุกคนสามก็จะเริ่มตั้งแต่วันไหนจนถึงวันไหนนะคะ วันสิ้นสุดสามอันนี้เราสามกดเลือกก่อนนะเมื่อกี้ไม่ได้กดเลือกวันนะคะเราก็เลือกเป็น 30 พฤศจิกนะ กดตกลงนะคะ แบบนี้เลยเนาะ ก็กดบันทึกนะคะ เรียบร้อยทุกคน ริทเมนูของเราก็พร้อมใช้งานแล้วนะคะ